สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ครูอิงนะคะ พาพี่พาน้อง มาเยี่ยม อันที่จริงกะ ครูอิงมาหาอ้ายชายอยู่ทางพี้ล่ะค่ะ นะคะ แต่ ทางบ้านอ้ายชายทางพี้เพิ่นมีทีเด็ดค่ะ ก็คือ ลูกสาวเจ้ารุ่งเพชร ที่อยู่ในคอกบ้านๆ แต่คุณภาพของโตควายบ่บานเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวครูอิงสิพาไปเบิ่งทีเด็ดนะคะ ของ ควายในคอกนี้ นะคะ เพราะว่า เป็นควายเงินล้าน จากการนำเข้าตั้งแต่ยังน้อยนะคะ ซึ่งตอน ลูกสาวเจ้ารุ่งเพชรตัวนี้นี่ครูอิงเคยเห็นตั้งแต่ตอนน้อยๆนะคะ ตอนน้อยๆนั้น จุดเด่นของเลาก็คือกระดูกกระเดี่ยวหลาย <laughs> แต่จ่อยค่ะพี่น้องนะคะ กระดูกกระเดี่ยวมาแต่น้อย ก็บ่คิดว่าเลาสิใหญ่ได้ปานนี้ มาเบิ่งพันธุกรรมของ ลูกสาวเจ้ารุ่งเพชรกันค่ะ ที่เพิ่นเอามาเสื่องมาซ่อนไว้อยู่ในป่าอยู่ในดง นะคะ มาเบิ่งพันธุกรรมของรุ่งเพชร เพราะว่าตอนน้อยๆครูอิงเห็นนี่บ่คิดว่าเลาสิใหญ่ปานนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นพาไป เบิ่งบรรยากาศของคอกบ้านๆคอกนี้ก่อนค่ะ เวลานี้ก็คือ 10 โมงแล้วเนาะพี่น้อง เป็นเวลาที่เพิ่นเอาควายเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเช้าเพิ่นก็เอาออกไปย่างเล่นเล็มหญ้าแล้วก็ลงน้ำค่ะ แต่ตอนนี้เอาเข้าคอกแล้ว นะคะ เพิ่นมีควาย ที่เด็ดนี่อยู่สองสามโตค่ะพี่น้อง แล้วก็มี ควายแม่สาวนะคะ ที่สายพันธุ์ก็พัฒนามาแล้วอยู่นะคะครึ่งหนึ่งแต่ก็เกิดจากแม่บ้านๆค่ะ แม่คะเฮ็ดเวียกแล้วเชิญจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ <laughs> คุณเจ้าของเพิ่นค่ะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนค่ะ สัญญาณเป็นจั่งใดน้อค่ะ ภาพชัดบ่ภาพไอ้ค้างบ่พี่น้อง คอมเมนต์บอกครูอิงแหน่เด้อค่ะ ไผที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ให้ครูอิงแหน่ว่าภาพมันชัดบ่ซั้นเด้ ภาพมันชัดบ่ มันค้างบ่ สัญญาณมันโอเคบ่นะคะ ฝากคอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะ เนี่ย นี่คือคอกเพิ่น ข้างหลังคอกเพิ่นก็จะเฮ็ดหนองน้ำค่ะพี่น้อง เฮ็ดหนองน้ำไว้ให้ควายลงจั่งซี้เลย แล้วก็อ้อมรั้วค่ะ น้ำเพิ่นนี่ก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วก็มีสวนหญ้า มีสวนหญ้าข้างคอกค่ะ นี่คือคอกเพิ่น เดี๋ยวจักหน่อยเฮาเข้าไปเบิ่งเทื่อละโตค่ะในคอก ลูกสาวเจ้ารุ่งเพชรเขาใหญ่ๆค่ะพี่น้องเอ้ย สมัยยังน้อยๆครูอิงเห็น บ่คิดว่ามันสิใหญ่ได้ปานนี้ จ่อยๆค่ะพี่น้อง จ่อยๆเด้ จ่อยๆ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือกระดูกกระเดี่ยวแข้งขามันใหญ่ ดอกเขามันใหญ่ซื่อๆค่ะ แต่ก็บ่คิดว่ามันสิโต ต้นมันสิใหญ่มา มันสิอ้วนได้ปานนี้ เนี่ยค่ะพี่น้อง คอกบ้านๆค่ะ แต่มีควายเงินล้านเสื่องไว้อยู่ในคอก แล้วก็ตัวนี้ก็คือเพิ่นผ่านสนามประกวดมาแล้วค่ะนี่ ตัวนี้ลูกสาวเบิ่มพันล้านมั้งค่ะ ถ้าครูอิงจำบ่ผิดนะคะ เนี่ย คอกเพิ่นจั่งซี้เลยค่ะ แต่การบริหารจัดการดีดี แปนค่ะ แปนพี่น้อง ไผเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ให้ครูอิงแหน่เด้อค่ะ แสดงความคิดเห็นมาแหน่ว่าภาพมันเป็นจั่งใด ภาพมันชัดบ่ซั้นเด้ค่ะ ได้ยินเสียงชัดบ่ เสียงครูอิงออกได้ยินชัดบ่นะคะ แสดงความคิดเห็นมาแหน่เด้อค่ะ อยู่นี่ก็มีลูกสาวไอ้เจ้ายอดเพชรนำตัวหนึ่งค่ะ เป็นสายเผือก พ่อแม่ลาวเป็นแม่เผือก ผสมโตค่ะ นี่ก็คือคอกเพิ่น ไม้ที่เพิ่นใช้ก็เป็นไม้ยูคานำแหน่ สลับกับไม้เก่าแหน่นะคะ เฮ็ดเป็นฮาง เทิงฮางอาหาร ฮางเฟือง ส่วนใหญ่เป็นฮางเฟืองกับฮางหญ้า ส่วนฮางอาหารเพิ่นใช้ฮางพลาสติกจั่งซี้ล่ะค่ะ เนี่ย อันนี้เผือกนี่เป็นลูกของเจ้ายอดเพชรค่ะ โอ้โห กินจูดๆเลยตัวนี้ ให้พี่น้อง ให้เบิ่งหน้าใบเบื้องต้นค่ะ ลองเดาเบิ่งว่าตัวนี้เป็นลูกตัวใด <laughs> นี่ฮางหญ้า ชัดเจนบ่น้อค่ะพี่น้องค่ะ ภาพชัดบ่ค่ะ ครูอิงต้องเช็คหน้ากล้องบ่หรือจั่งใด นั่น หันหน้ามาแล้วพี่น้อง ถ้าเห็นหน้าจั่งซี้แล้วพี่น้องเฮาน่าจะเดาถูกเนาะค่ะเนาะว่า สาวน้อยตัวนี้เป็นลูกของไผ พันธุกรรมทางใด หน้าใหญ่เบิ่งเกิ่งจั่งซี้ ดอกเขาใหญ่จั่งซี้พี่น้อง เป็นไผบ่ได้เลยค่ะ นอกจากลูกสาวเจ้ารุ่งเพชรค่ะ กินหญ้า หญ้าก็หญ้าลูซี่นี่แหละค่ะพี่น้อง นั่น หญ้าเฟือง นี่แหละค่ะ ควายเงินล้าน ควายเงินล้านกับคอกบ้านๆ พี่น้อง คอกบ้านๆ ที่เพิ่นบริหารจัดการแบบบ่บ้านเลยค่ะพี่น้อง แป้นปานวัดป่าพี่น้องเอ้ย แป้นงามคักนะคะ เป็นจั่งใดน้อค่ะพี่น้อง ไผมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูอิงแหน่เด้อค่ะ แล้วก็คอมเมนต์บอกครูอิงแหน่ว่าภาพมันชัดบ่ สัญญาณมันดีบ่ ภาพมันค้างบ่ซั้นเด้ค่ะพี่น้อง เบิ่งครูอิง เบิ่งก่อนว่าเพิ่นเอาหยังให้กิน น่าจะเป็นกากเบียร์บ่หรือจั่งใด เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งซะก่อนค่ะ เข้าได้บ่น้อ เข้าได้อยู่ติ เดี๋ยวจักหน่อยครูอิงสิเชิญแม่เพิ่นมาพบพี่พบน้องผู้เพิ่นเลี้ยงนะคะ นี่ น่าจะ โอ้ ครูอิงบ่แน่ใจเด้อพี่น้องว่ามันเป็นหยัง เดี๋ยวจั่งสิถามเพิ่นว่าเพิ่นเอาหยังให้กินแหน่นะคะ จั่งอ้วนได้ต่ำปานนี้ เบิ่งค่ะนี่ ลูกสาวเจ้ารุ่งเพชรควายเงินล้านค่ะพี่น้อง แม่คะ กินข้าวไปน้อ ครูอิงมาแบบบ่ได้นัดหมายเพิ่นค่ะ อันที่จริงมาหาเพิ่นแล้วเทื่อหนึ่ง มาเล่นซื่อๆ ค่ะพี่น้อง มาเล่นซื่อๆ แล้วก็มาเห็นไอ้ควายในคอกเพิ่น ควายเงินล้านมาเยี่ยมแหม เพราะว่าควายนี่ครูอิงเห็นสมัยยังน้อย สมัยยังน้อยตอนได้ 9 เดือน 10 เดือน จ่อยๆ พี่น้อง มีแต่กระดูก <laughs> มีแต่กระดูกค่ะ เพิ่นปันมาเป็นราคา1 กิโลเด้ค่ะ ควายแม่นี่ บัดเทื่ออีแม่เอามาเลี้ยงแล้วเป็นจั่งใดทำไมมาแต่ไสบุเนื้อหนังมังสา แล้วก็ใหญ่สูงขึ้นคักค่ะพี่น้อง นี่คือลูกสาวเจ้ารุ่งเพชรนี่แหละเขาเอิ้นว่าพันธุกรรมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกไปย่างทางนอกให้อีแม่เพิ่นแม่กินข้าวไปจ้า แม่กินข้าวก่อนเด้อ <laughs> อีแม่เฮาบ่กินข้าวค่ะ10 โมงบ่กินข้าวพี่น้อง นี่เราคนเลี้ยงควาย เบิ่งไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ EP 2จังมาสัมผัสอีแม่ว่าอีแม่ใส่หยังเลี้ยงควายนะคะ เทคนิคการดูแลควายงามของเรานี่เพิ่นมีเทคนิคหยังแหน่เพราะว่าแม่กับพ่อเลี้ยงกันสองคน ผู้ซื้อมาให้เลี้ยงก็คือลูกชายค่ะ ลูกชายนี่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพรู้สึกว่าจะมีโรงงานหรือหยังนี่ล่ะอยู่กรุงเทพค่ะ เพิ่นก็มาซื้อควายไว้ให้พ่อให้แม่เลี้ยงบัดนี้เดี๋ยวครูอิงสิพาไปเบิ่งบริเวณการสิเลี้ยงควายในอนาคตของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นวางแผนไว้ว่า เพิ่นจะเลี้ยงจัก20แม่ แต่ตอนนี้เพิ่นเริ่มต้นซะก่อนค่ะก็สิมีลูกสาวเจ้ารุ่งเพชรนี่ล่ะค่ะน้องหยังเดี๋ยวจังสัมผัสใน EP 2เนาะแล้วก็แม่เผือก แล้วก็สองแม่สาวน้อยนะคะและอีกแม่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโตพี่น้องกับควายน้อยตัวหนึ่งตาใหญ่ๆสินะเนี่ยมาเบิ่งสายประกวดค่ะพี่น้องนี่คือที่ตัวนี้คือเพิ่นเอาเข้าสนามประกวดแล้ว เป็นลูกสาวเจ้าเบิ่มพันล้าน ตัวเนี้ยที่เพิ่นเอาเข้าสนามประกวดแล้วนะคะลูกสาวเจ้าเบิ่มพันล้านเบิ่งเบิ่งคอเบิ่งคาง โอ้ย นี่แหละค่ะ พันธุกรรมของเบิ่มพันล้านจะเป็นอ้วนตุยุตะยะจังซี่แหละคอบ่มีคอตันจือพี่น้อง เดี๋ยวจังถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเอาหยังให้กิน จังอ้วนจังพี่แท้แต่เท่าที่ครูอิงเบิ่งนี่ก็ข้าวโพดบ่หือเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งข้าวโพดบ่เบิ่งเบิ่งน่าจะเป็นข้าวโพดค่ะข้าวโพดหวานบ่แม่นบ่ค่ะแม่ แม่เอาข้าวโพดหวานเนาะให้กินเนาะข้าวโพดหมักใช่ไหมคะ
แม่นจ้ะ
ข้าวโพดหมัก แล้วก็หัวอาหารเนาะค่ะเนาะให้เด็กอีแม่มาแล้วสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ นั่นบ่ทันละกินข้าวแม่นบ่อุ๊ยน้องไอ้ลูกมารบกวนอยู่บ่ค่ะ <laughs> เพิ่นใส่ศูนย์หยังเบทาโกศูนย์หยัง09ค่ะพี่น้องนี่เพิ่นใส่เบทาโก09เด้อค่ะหัวอาหารอีแม่เฮาซื้อหยังก่อค่ะ
แม่หนู
แม่หนูเนาะค่ะเนาะของเฮามีฟาร์มไปซื้อฟาร์มไป
บ่มี
บ่เสื่องเลี้ยงอยู่ผู้เดียวติ <laughs> บัดนี้อาหารหลักๆที่เฮาใส่ก็คือจะเป็นข้าวโพดเนาะเสริมหญ้านำเนาะค่ะเนาะเห็นเอาหญ้าใส่ห้างไว้พร้อม มันต้องมีครบเบิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็หัวอาหารกับเบทาโก009และอีกอย่างเพิ่นก็อาศัยตัวนี้นำค่ะ CP ตัวนี้ใส่กับสายประกวดติค่ะ ใส่กับสายประกวดเนาะ CP05 ค่ะบ่ได้โฆษณาเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้โฆษณาเด้อ อันนี้แม่เฮาเลี้ยงกับพ่อสองคนติแม่
แม่น
นะคะ บัดนี้ตื่นเช้ามานี่เอาเพิ่นออก ตื่นเช้ามาเฮาเฮ็ดจังได๋แหน่คะแม่
ตื่นก็มาเอาออกลาม
เอาออกลามลามหม่องใดค่ะ
พุ่นทุ่งนา
โอ้ทุ่งนาพุ่นพ่อให้ได้ออกกำลังกายตากแดด
แม่น
ค่ะจักโมงเอาขึ้นมาบัดนี้
3 โมง4 โมงคันมันแดดก็3 โมง
ค่ะ
คันแดดแห้งก็เอาขึ้นไว้
เอาขึ้นไวอ๋อถ้าบ่แห้งก็3 โมง4 โมงเอาขึ้นมาลงน้ำติค่ะ
แม่นมาลงน้ำ
ลงน้ำอยู่หม่องนี้ค่ะเพิ่นเนี่ยเพิ่นที่เพิ่นอ้อมไว้นี่พี่น้อง ดีขนาด แล้วก็อาบน้ำคืนคอก
อาบน้ำขึ้นคอกกินอาหาร
กินอาหาร แต่ตอนเช้านี่เอาลงก่อนติ
แม่น
บ่ทันให้กินแม่นบ่ค่ะ
บ่จ้ะ
โอ้เทคนิคบางคนเพิ่นใส่จังซี่เด้อค่ะพี่น้องในเท่าที่ครูอิงศึกษามาครูอิงนี่สิให้กินตั้งแต่ตี 5 6 โมงเพราะว่าหยังเพราะว่าครูอิงต้องไปเฮ็ดงาน อันนี้บริบทของครูอิง แต่บริบทของคุณแม่ก็คือแม่อยู่นำเบิดมื้อแม่นบ่คะก็คือเทคนิคอยากให้ควายกินหลาย แล้วก็อ้วนไวก็คือ เอาเพิ่นออกแต่เช้าก่อน
แม่น
ให้ได้ย่างออกกำลังกาย ให้ได้เมื่อย แล้วก็อาบน้ำได้เย็น
อาบน้ำ
เย็นแล้วจังเอามากิน
แม่น
เพิ่นว่ามันสิกินได้หลายแม่นบ่คะเราสิหิวเราสิกินได้หลายกินเทิงอาหารหลายกินเทิงหญ้าหลายกินเทิงเฟืองหลายนี่แหละเทคนิคของผู้เฒ่าที่เพิ่นเลี้ยงค่ะพี่น้องที่เพิ่นอยู่นำคุมื้อ <laughs> นี่ลูกสาวเบิ่มพันล้านนะคะ ที่เพิ่นเอาเข้าสนามประกวดเนาะนะคะอีพ่อไปไสล่ะค่ะอีพ่อเฮา
ไปหาปลา
โอ้ไปหาปลาไสน้องอยู่ไส
โอ้เกี่ยวหมองนี่ละหมองป้าป้านี่ล่ะมันจะมีคลอง
พูน
แม่น
ตรงย่างไปพูนเลยบ่ค่ะ
แม่น
ครูอิงตรงย่างไปพูนตัวนี้ เพิ่นพากันไปหาปลาสู่ครูอิงกินค่ะ พี่น้อง
แม่น
ครูอิง
ว่าไปหาปลาว่าซั่น
บอกเพิ่นว่า บอกว่ามื้อนี้สิมาเยี่ยมลูกสาวลุงเพชรพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งลูกสาวเจ้าลุงเพชรเด้อว่าซั่นเอามาเสื่องไว้อยู่คอกทงไฮ่ทงนาบ่ให้ไผเห็นพี่น้องเอ้ยบัดนี้อนาคตนี่ได้ยินว่าเฮาสิเลี้ยง20แม่แมันบ่ค่ะ
<laughs> เพิ่นว่าจั่งซั่นตัว
เนาะค่ะก็รอเพิ่นลงมาเนาะนะคะมื้อใดเพิ่นพร้อมเพิ่นลงมาก็จังมาเฮ็ดตอนนี้เฮาก็เริ่มเบิกทางไว้ท่าลูกท่าเต้าเนาะค่ะ เป็นจังได๋แม่ได้เลี้ยงควายเฮามีความสุขบ่
ก็มีความสุขไปจังหนึงอีกอยู่
ได้ออกกำลังกายนำตินะคะ นอนอยู่พีเลยบ่ค่ะ
แม่นนอนอยู่พี่
เนี่ยอีแม่เฮาเพิ่นนอนอยู่นี่ค่ะพี่น้อง เออบัดนี้แม่บอกแน่ว่า ไอ้คอกเฮาอยู่นี่ อยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใด
อยู่บ้านนาโพตำบลโพธิ์ทองอำเภอเส จังหวัดร้อยเอ็ด
เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะบ้านโพธิ์ทอง
บ้านนาโพ
โอ้บ้านนาโพ
ตำบลโพธิ์ทอง
ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสลภูมิ
จ้ะ แม่น
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บัดนี้นอกจากเฮาเลี้ยงผู้เดียวแล้วเฮามีไผมาซอยอยู่บ่คะ
บ่มีมีนี่แหละลูกหลานปิดเทอ้ม
โอ หลานปิดเทอมจังได้มาซอยติ
ก็มาอยู่นำ แม่น
นี่บ่ค่ะพอดีเลยบัดนี้หลานผู้ใหญ่น่ะชื่อหยังก่อค่ะ โบดบ่ครับพอดีเลยน้องโบดปะแม่เฮาน้องโบดจูงไอ้สายประกวดเฮาควายเงินล้านออกมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแหน่
มาแม่บูม
นั่น เอาลูกลุงเพชรก่อนจังมาเอาน้องไอ้สายประกวดเฮา เนี่ยเดี๋ยวน้องโบดมาแล้วค่ะ
พ่อกุ้งว่างเนี่ยเหรอ ได้ปลาหรือบ่
<laughs> เนี่ยร้านเพิ่นค่ะ ร้านเพิ่นมาซอยปิดเทอมมาซอย หาเบิ่งพี่เบิ่งน้องบัดนี้พี่น้อง ไอ้ ไผมาก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะพี่น้องว่าภาพมันชัดบ่เพราะว่าไลฟ์สดครูอิงบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วมีแต่อัดคลิปจังเฮ็ดคลิปลงนำหลัง แต่มื้อนี้ผัดอัดแบบไลฟ์สดเลยเด้ค่ะบ่ได้ตัดต่อเลยเด้แม่เอ้ยออกสายเลยเด้
มาบุ
ฮะ
ไปซุกก้นกัน
มาลูกมามาโอ้เก่งเก่งเก่งเห็นบ่คะนี่ วัยรุ่นสร้างบ้านเขาเอิ้นว่าวัยรุ่นสร้างบ้านบ่ได้ขี่รถเลาะค่ะมาเลี้ยงควาย พูน พูน ลูกสาวเจ้าลุงเพชรควายเงินล้านค่ะพี่น้องตัวนี้ ปลาออไปผุนแล้วลูก ทางนอกเลย ครับผม ควายเงินล้านพี่น้อง
ปั่นย่างสิ
<laughs> สีท่วมหัวแม่เด้อเด้อนั่นน่ะ <laughs>
รวมแล้ว
เฮ้ ย อ้าวจับยืนเบิ่งดูบาทนี่ ปวดอีหลีเบิ่งแน่ นั่น จับยืนก็เป็น ถอยครับถอยครับนะโอ้ เอาบัดนี้น้องโบดมาให้สัมภาษณ์เบิ่งดูน้องโบด ลูกสาวลุงเพชรตัวนี้ชื่อหยังลูก
นี่ชื่อพลอยครับ
น้องพลอยติครับ
ครับ
เออน้องพลอยน้องพลอยเป็นลูกสาวไอ้ลุงเพชรเนาะ
ครับ
บัดนี้อายุเด้สัน
ประมาณปี 7-8 เดือนนี้ครับ
ปี 7-8 เดือนเนาะฟันน้ำนมอยู่เนาะ
ครับ
เอาเข้าสนามจักเทื่อบ่นี่
เข้าอยู่ครับ
เอาเข้าอยู่ติสนามใด
ครับ
แม่นตัวนี้อยู่บ่เข้าสนาม
เข้าอยู่ครับ
สารคามติเอาไปเข้ามาแล้วติ บ่ ได้ที่นำเพิ่นบ่
ได้ที่สี่ครับ
ได้ที่สี่โอ้ยเข้าสนามแม่นตัวนี้หรือตัวนั้นเข้าสนาม
ตัวนั้นได้ที่สาม
ตัวพูดได้ที่สี่ตัวนี้ได้ที่เจ็ด
เอ้า มันมีป้ายสี่กับสามไม่ใช่เหรอ ตัวนั้น
ตัวนี้ได้ที่เจ็ด ตัวนั้นได้ที่สี่โอ้ บัดนี้ไปเอาตัวที่สี่ออกมาโบดบัดนี้โบดเฮามายืนแข่งเบิ่งกันค่ะ เบิ่งเด้อค่ะอันนี้คือลูกลุงเพชร นะคะปี7 เดือน8 เดือน นะคะเท่าที่ครูอิงเบิ่งนี่คือสิสมบูรณ์ได้หลายกว่านี้อีก นะคะบัดนี้ถ้าเบิ่งสายประกวดอีกตัวหนึ่งนะคะ น้องพลอยเบิ่งหน้านี่คือพันธุกรรมของลุงเพชรนะคะ ครูอิงเห็นตั้งแต่ยังน้อย8 9 เดือน10 เดือนจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ยบ่อยากบอกเลยครูอิงมาเห็นรอบนี้ตกใจเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะไผมาชมครูอิงนะคะไผมาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่แล้วก็แสดงความคิดเห็นให้ครูอิงฮู้แน่ว่าภาพมันชัดบ่นะคะ ภาพมันชัดไหม
ดึงแถวดังมาหน่อยพูด
ภาพมันชัดไหมเสียงชัดไหม นะคะครูอิงไลฟ์สดมื้อนี้นะคะ ถ่ายทอดสดเลย ก็เลยบ่มั่นใจว่าสัญญาณมันโอเคบ่มัน กระตุกบ่มันค้างบ่ซั่นเด้ค่ะ เนี่ยคือพันธุกรรมลูกสาวเจ้าลุงเพชรนะคะ ลูกมาเร็วเร็วเร็ว <laughs> นี่คือเดที่7นะคะสำหรับฟันน้ำนม ลูกสาวเจ้าลุงเพชรอีกตัวหนึ่งนะคะ ลูกสาวเบิ่มพันล้านเดที่4ค่ะพี่น้องนี่ดีกีเดที่4เด้ค่ะ สายประกวดค่ะ แต่อยู่ไกลกว่าหมู่เสื่องไว้นะคะ <laughs> เนี่ย มาย่างออกมาเฮาย่างออกมาเฮามาเป็นหมู่กัน
เพชรขึ้นมา
อ๋อมาเดินขังกันดึง
มามาเร็ว
ดึงดึงดึงแถวดังมาหน่อย
มามามาเพชรมาย่างย่าง
บ่อยากย่างข้านแล้วไปลูกไปย่างย่างจักหน่อยไปลูกไปเร็ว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 
ไปเพชร
เพชรเดินเพชร ไปเร็วเร็วเร็วเออไปแล้ว
เอามาทางดึงออกมันมา
โอเคนี่ก็ได้เห็นชัดแล้ว เนี่ย น้องโบด น้องนี่ชื่อหยัง
อันนี้น้องเพชรพันล้านครับ
เพชรพันล้าน ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
ครับ
อายุซ้ำกันบ่นี่
บ่อันนี้ประมาณ1 ปี 9 เดือนครับ
ปี9 เดือนโอ้เป็นเอื้อยตัวนั้นเนาะ
ครับ
เป็นเอื้อยน้องพลอย อันนี้น้องเพชรพันล้านเด้อค่ะพี่น้องลูกสาวเบิ่มพันล้านนะคะ หุ่นเนี่ยพันธุกรรมของเบิ่มพันล้านก็คือจะเป็นจังซี่พี่น้องควายบ่มีคอ <laughs> ข้อตันจลือดีกรีของเราก็คือสนามสารคามนะคะ ได้ที่4นะคะ ตัวเนี้ยได้ที่4นะคะก้นม่น ก้นม่นทายมักนาวที่เพิ่นว่าแล้วก็พัวหางยาวนะคะ เงาหางใหญ่ นะคะแข้งขาใหญ่นี่คือพันธุกรรมของเบิ่มพันล้านข้อตันจือลือ นะคะ ผู้จับนี่เป็นน้องโบดนะคะน้องโบด เนี่ยที่เด็ดอยู่2ตัวควายเงินล้านของเพิ่นนะคะอยู่คอกนี่นะคะควายบ่ทันได้พ่อ2 ปีเด้อค่ะควายฟันน้ำนมอยู่นี่สายประกวดทั้ง2ตัวเลยอันนี้ลูกสาวเจ้าลุงเพชรนะคะ อ่ะคุณอิงสิเทียบให้เบิ่งลูกสาวเจ้าลุงเพชร กับ ลูกสาวเบิ่มพันล้าน แต่ลุงเพชรนี่เป็นน้องอยู่นะคะ เป็นน้องอยู่ประมาณ2 เดือนนะคะ เนี่ยลูกสาวเจ้าลุงเพชรน้องพลอยนะคะ นั่น แต่ใหญ่ซ้ำกันแหละค่ะพี่น้อง สูงกว่าได้นั่นน่ะนั่นนั่น อ้าวเขามาเทียบกันเห็นบ่ค่ะ ปิดมิดอิ่มซิมเลยพุ่นน่ะซ้ำกันแล้วค่ะ นะคะ เอื้อยกับน้องซ้ำกันแล้ว ลูกสาวเจ้ารุ่งเพชร กับลูกสาวเบิ่มพันล้าน เนาะ นี่ค่ะสายประกวดครูอิงมาเห็นครูอิงตกใจป๊าดมันใหญ่คักใหญ่แน่แท้ <laughs> เบิ่งแข้งขาค่ะพี่น้อง เอื้อยกับน้อง อันนี้ตัวน้อง อันนี้ตัวเอื้อย อันนี้พันธุกรรมของลุงเพชร อันนี้พันธุกรรมของเบิ้มพันล้านนะคะมันเป็นจังสีเลยนี่นะคะ เข้าสนามแล้วทั้งสองตัว นะคะ ผู้เฒ่าเลี้ยงเด้ค่ะนี่ ผู้เฒ่าเลี้ยงอยู่บ้าน แล้วก็มีหลานมาซอยช่วงปิดเทอมนะคะ พูดนะ เป็นได้พี่น้อง งามเติบบ่ นะคะ โอเคเดี๋ยวสิไปโอ้งามแท้ยืนงามแท้ป๊าดเบิ่งแน่ นะคะนี่วัยรุ่นสร้างบ้านเด้อพี่น้องนี่ต้องหัดให้ลูกให้หลานมาเลี้ยงควายเด้อค่ะเลี้ยงควายใหญ่เด้อเขาสิออนซอนเขาสิบ่ไปไสเลยสิเฝ้าแต่ควายบัดนี้มาเบิ่งทางถ่ายใส่กันค่ะพี่น้อง เบิ่งทางถ่ายใส่กัน ตัวนี้ เพชรพันล้านตัวนี้น้องพลอย นะคะน้องพลอยลูก ลุงเพชรลูกเบิ้มพันล้าน เบิ่งลักษณะ ถ่ายนะคะ เบิ่งลักษณะถ่ายเทียบกัน พุ่นน่ะ เอ้ยพี่น้อง <laughs> โอเคนะคะสำหรับมื้อนี้เนาะนะคะครูอิงพามาเบิ่ง ก็สิประมาณนี้แต่ครูอิงสิขออนุญาตไอ้ลงไลฟ์สดไว้ซะก่อนเพื่อครูอิงสิตรวจสอบว่าไลฟ์นี้นะคะสัญญาณมันโอเคบ่ภาพมันชัดบ่มันบ่กระตุกบ่ถ้าเกิดมันกระตุกครูอิงก็สิถ่ายเป็นคลิปวิดีโอและจังสิเอามาลงให้ใหม่เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งแน่งามคักพี่น้อง ควายเงินล้านค่ะพี่น้องควายเงินล้านแต่อยู่คอกบ้านๆแต่เพิ่นบริหารจัดการแบบบ่บ้านเลยพี่น้องนะคะเดี๋ยวจักหน่อยคลิปไอ้ EP ที่2ครูอิงสิพาไปเบิ่งบริหารจัดการพื้นที่ที่เพิ่นเตรียมไว้ในอนาคตนะคะเพิ่นเฮ็ดบริเวณยางแล้วก็จก หนองสามากว้างเลยค่ะเพื่อเตรียมโตที่จะนำเขาแม่พันธุ์20กว่าแม่นะคะมาเลี้ยงอยู่นี่นะคะ โอ้ยงามคัก โอเคเฮาน้องโบทกับน้องหยังก่อลูก น้องโบ๊ทกับน้องบูมนะคะต้องขอบคุณน้องโบ๊ทกับน้องบูมหลายๆนะคะมื้อนี้ที่มาจูงควายงามๆให้พี่ให้น้องนะคะ FC ช่องครูอิงฮักควายนะคะให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมในมื้อนี้นะคะเดี๋ยว EP 2เฮาจังพ้อกันใหม่ นะคะต้องขอบคุณน้องๆนะคะเป็นวัยรุ่นที่ สร้างบ้านเนาะเอิ้นง่ายๆวัยรุ่นสร้างบ้านวัยรุ่นคิดดีนะคะวัยรุ่นฮักดีนะคะสำหรับวันนี้เฮาไอ้ลาพี่และน้องไปก่อนน้องโบ๊ทน้องบูมสวัสดีครับ โอเค ไปจูงเข้าคอกเลยครับ งามคัก ใหญ่คักค่ะพี่น้องพูน